สวัสดีนักเรียนชั้นป สาม ครับ วันนี้มาพบกับครูสุพจน์ในวิชาพละศึกษานะครับ ก็ จากคลิปที่แล้วนะครับ เรามาเรียนเรื่อง อาการทดสอบสมรรถภาพทางกาย เรื่องของการยืนกระโดดไกลใช่ไหมครับ สำหรับคลิปนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่อง ลุกนั่ง สามสิบ วินาทีครับ ครับลุกนั่ง สามสิบ วินาที thirty second sit up นะครับ ก็มีวัตถุประสงค์ เราจะวัดความแข็งแรงและความทนทานของกล้ามเนื้อท้องนั่นเอง นะครับ อุปกรณ์ที่เราใช้ในการทดสอบนะครับ ก็จะมีนาฬิกาหนึ่งเรือนใช้จับเวลานะครับ เบาะยูโดหรือว่าที่นอนบางๆ ก็ได้ นะ แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่คอยจัดท่า ให้กับนักเรียนนะครับ แล้วก็จับเวลาหนึ่งคน แล้วก็จะมีผู้ นับจำนวนครั้ง และก็ผู้บันทึกอีกหนึ่งคน นะเวลานักเรียนมาทดสอบ นะครับ ก็เจ้าหน้าที่ก็คือคุณครูนี่แหละนะครับ อ่านะทีนี้มาดูวิธีการ ทดสอบลุกนั่ง สามสิบ วินาทีนะครับ เราก็จะจัดผู้ทดสอบเป็นคู่ นะ แล้วก็ ให้ผู้ที่ ได้รับการทดสอบคนแรกนะครับ นอนหงายบนเบาะตามภาพเลยนะครับ นอนหงายแบบนี้ นะ เข่างอตั้งเป็นมุมฉากนะครับ เหมือนภาพแรกนี่จะเห็นชัดนะครับ เป็นมุมฉากแบบนี้นะครับ แล้วก็เท้าแยกกันประมาณ สามสิบ เซนติเมตรหรือว่า หนึ่ง ฟุตนั่นเอง นะ แล้วก็มือนะครับ เราจะประสานนิ้วมือ รองท้ายทอยเอาไว้แบบภาพที่สามนี้ นะ อ่า แล้วก็ คนที่สองนะครับ ก็จะมานั่ง อยู่ด้านหน้า นะ มือ จับข้อเท้ากำเอาไว้ แล้วก็กดข้อเท้าไว้ นะ แล้วก็ ให้ผู้ที่รับการทดสอบ นอนหลังติดเบาะเลยนะครับ แล้วก็เราก็จะเริ่ม พร้อมกับจับเวลา นะ การบันทึกก็จะบันทึกจำนวนครั้งที่ทำถูกต้องในเวลา สามสิบ วินาทีครับ อ่า เดี๋ยว คุณครูมีคลิป สาธิต การทดสอบลุกนั่ง สามสิบ วินาทีนะ นักเรียนจะได้มองเห็นภาพว่า เขาปฏิบัติแบบไหน เอาละครับ เมื่อนักเรียนพร้อมแล้ว เราไปชมคลิปวิดีโอกันเลยครับ
ลุกนั่งภายใน สามสิบ วินาที มีวัตถุประสงค์เพื่อวัดความทนทานของกล้ามเนื้อหน้าท้องนะครับ วิธีปฏิบัติให้ผู้เข้ารับการทดสอบนอนหงาย เข่าทั้งสองงอเป็นมุมฉาก เท้าทั้งสองวางห่างกันประมาณหนึ่งฟุต ฝ่ามือทั้งสองสอดประสานกันที่ท้ายทอยนะครับ หลังจากนั้นจะมีผู้ช่วยคุกเข่าอยู่บริเวณปลายเท้าของผู้เข้ารับการทดสอบ โดยผู้ช่วยจะนำมือทั้งสองกดข้อเท้าของผู้เข้ารับการทดสอบไว้ เพื่อให้ส้นเท้าติดกับพื้น เมื่อพร้อมแล้ว กรรมการจะให้สัญญาณเริ่ม ผู้เข้ารับการทดสอบจึงลุกขึ้นในท่านั่ง พร้อมกับก้มศีรษะ รวบข้อศอกทั้งสองลงในช่องเข่านะครับ หลังจากนั้นจึงให้กลับสู่ท่านอนหงาย สู่พื้นในท่าเริ่มต้นเช่นเดิมนะครับ
อ่า เดี๋ยวกลับมาดูตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ การลุกนั่งนะครับที่ครูนำมาให้นักเรียนดูนะครับมันก็จะมีสามภาพใช่ไหมครับนะภาพแรก นักเรียนเห็น สังเกตไหมครับว่าสามภาพไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกันตรงไหนครับ ครับไม่เหมือนกันตรงที่เขา เอามือไปไว้ ในส่วนต่างๆที่ไม่เหมือนกันนะครับดูภาพแรกเนี่ยมือไว้ที่หูใช่ไหมครับแตะหูไว้ภาพที่สองมือประสานกันไว้ที่หน้าอก ภาพที่สามมือประสานกันไว้ที่ท้ายทอย นะคุณครูก็แนะนำนะครับอยากให้ลูกเนี่ย ได้ทำแบบที่หนึ่งหรือแบบที่สองแบบไหนก็ได้ นะครับเนื่องจากว่าการทำลุกนั่งนะครับเป็นการฝึกความแข็งแรงของกล้ามเนื้อท้องนะครับถ้าเกิดเราเอามือประสานไว้ที่ท้ายทอยเนี่ยนะมันเวลาเราทำการทดสอบก็เหมือนกับเราดึงใช้ดึงคอขึ้นมานะแทนที่เราจะใช้กล้ามเนื้อท้องล้วนๆนะครับ มันก็อาจเกิดการบาดเจ็บได้ นะเราอาจจะเจ็บคอ นะดังนั้นคุณครู แนะนำนะครับให้นักเรียนใช้วิธีที่หนึ่งหรือที่สองก็ได้นะครับ ครับสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับคุณครูก็จะให้นักเรียนเนี่ย กลับไป ฝึกปฏิบัติท่าลุกนั่งสามสิบวินาที นะครับจากที่นักเรียนได้ดูคลิปวิดีโอ ไปแล้ว นะเมื่อนักเรียนปฏิบัติได้แล้ว นะ นักเรียนก็ทำการทดสอบ นะโดยให้ทดสอบ สองครั้งนะครับนะแล้วก็นำ ผลการทดสอบไปบันทึก และสรุปลงในหนังสือ เรียนสุขศึกษาและพละศึกษา ป สาม นะครับหน้าเปิดไปหน้าที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ นะ อ่า สำหรับวันนี้นะครับคุณครูก็ให้ความรู้ เกี่ยวกับการทดสอบสมรรถภาพทางกาย ลุกนั่ง สามสิบ วินาที นะครับก็พบกันใหม่คราวหน้านะครับสำหรับวันนี้คุณครูไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย